สวัสดีตอนเช้าครับ ทุกคนนะครับ พอดีว่าวิ่งออกกำลังกายมาครับ ก็มาเจอต้นเหียงนะครับ หรือว่าทางอีสานจะเรียกซาดนะครับ อันนี้จะเป็นต้นเล็กนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้อง อันนี้ต้นยังเล็กๆอยู่นะครับ เปลือกก็จะเรียบนะครับ ส่วนลักษณะใบก็จะเป็นเหมือนพัดนะครับ หน้าใบจะมีมันนิดนึงแล้วข้างหลังใบนี่จะมีขนเล็กๆอยู่นะครับ พาไปดูต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลักษณะเปลือกก็จะเป็นแตกเป็นร่องคูอย่างนี้นะครับ ก็จะมีพวกไลเคนมาอยู่ด้วย นี่เป็นดอกของเขานะครับ จะออกดอกช่วงนี้นะครับ ต้นนี้สูงน่าจะประมาณ 20 เมตรนะครับ แต่หาลูกที่เกิดปีกายนี้ไม่มีเลยครับ น่าจะเป็นพวกกระรอกพวกอะไรแทะกินหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอในคลิปต่อไปจะเอาลงให้ดูนะครับสำหรับลูกของเหียงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดินนำทางมาเจอพอดีครับ ลูกเหียงนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีกลมๆข้างล่างแล้วก็จะมีปีกออกมาคือจังลูกขนไก่นะครับเนาะอันนี้ก็จะมีร่องรอยการกัดกินน่าจะเป็นกระรอกนะครับ นี่ครับที่ลงไว้คลิปแล้วนะครับ ที่ว่าถ้าเห็นลูกผลของมันก็จะเอามาให้เบิ่งนี่ด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ ครับผมสวัสดีครับ